คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรเล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เหมือนเดิมนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ อันนี้สำคัญเลยนะ ฝากไว้ด้วย และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า
โอเคครับผมก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK 1988นะทุกคนแอดก็มาเล่นงบ300นะเวลาก็ข้างล่างนะซ้ายไอ้ขวามือดิขวามือนะนี่ขวามือนะ 21:03 นนะวันที่25นะ bet 30นี่พอดีนะงบ300แต่ไม่ไปฮะ bet 60นี่ก็เยอะไปนิดนะ75ก็เยอะไปหน่อย150นี่โคตรเยอะไป bet นี้เลยฮะ เฮ้ยต้องมาดิ โอ้มาแค่นี้ฮะ ต้องมาดิต้องมีอีกดิ โอ้ยถ้าได้สิงโตช็อตนี้นะทุกคน ไม่อยากจะพูดครับ300เหลือ50ไป9ก่อนนะยาวๆฮะไม่ไหวฮะ เฮ้ยลืมไปเทอร์โบนะกดหยุดนะ สวยครับ เฮ้ยไม่สวยฮะ ไม่มีต่อนะ อ้าว300 300หายไปไหนฮะ300ไปกับ bet 150เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมาเล่น bet 9 บาทนี่แหละบาทจะได้ไหม300เทปนี้จะมาสอนเอาทุนคืนนะ เวลากด bet หนักๆแล้วไม่มานะ เจออาการแบบนี้แก้ยังไงนะไปแบบนี้เทอร์โบ auto ลุยเลยฮะเดี๋ยวมาแน่นอนนะ300เรา นี่เป็นไง300มาแน่นอนฮะ สวยงาม free spin ไม่ได้ครับผม อ้าวโบนัสมามันเป็นจังไดมันเป็นจังไดมาจนได้นะฮะ <laughs> อย่าดีใจครับ ยังไม่ได้ทุนครับ อ่ะเอาอันไหนดี เทคนิคฟันสิงโตนะ รอบแรกแอดจะกดไปมั่วๆก่อนนะแล้วก็ท่านทีเนี้ยเดี๋ยวจะมาบอกกันนะว่าจะไปอันไหนต่อนะ โอ้ได้ดาบคู่อะไม่โดนครับถ้าได้ดาบคู่แล้วไม่โดนให้ทำยังไงครับให้ย้ำไปอะ เป็นโลเฉยฮะไม่ได้ฮะ เทคนิคนี้ก็ใช้ได้แค่50-50นะอ่ะ แล้วอันไหนอะเมื่อกี้อันไหนที่มันมีดาบอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้ เป็นดาบเดียวนะเมื่อกี้ มันไม่โดนฮะไม่ต้องย้ำนะฮะเพราะมันเป็นดาบเดียวถ้าเป็นดาบคู่นี่จะย้ำนะ อันกลางเรียบร้อยฮะ โอ้สูตรนี้แย่ที่สุด ฟันไม่โดนนะเลือกได้แต่โล่ครับ อันแรกมั่วๆไป ไม่มีทรงมีสูตรแล้วสูตรฟันสิงโต โอ้มั่วชิบหายแอดนี่ ไม่ได้สักดาบ มันไม่จ่ายนะทุกคน ถ้ามันจ่ายเลือกยังไงมันก็โดนนะ มาละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัพเป็ดหน่อยนะเพื่อเรียกทุนเรา300โหดไปนะเมื่อกี้300กด bet 150เดี้ยงเลยฮะเกือบไม่รอดฮะ ตอนนี้เอาจริงแล้วฮะไม่เล่นๆแล้วนะเมื่อกี้ก็จะเอาจริงนะถ้ามันฉายนะ bet 150ไปคิดดูทุกคน big win มารอบนึงก็เลิกสิครับแต่มันไม่มานะฮะ อย่ากระทำนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะ ทุนน้อยๆเนี่ยอย่ากดไปเยอะนะ15นี่พอดีนะ30เฮ้ยมงกุฎ สวย ไม่มีอะไรลงให้ฮะไปยาวๆดูฮะ ยาวๆจะมาเปล่ามาฮะ โอ้ย โอ้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ วาย ไม่ได้ใช้ครับ2ตัวหลังเสียดายเลยครับ300 300เรียกคืนมาเรียกคืนมาท่องคาถา300 300จงคืนมานะ มา ได้แค่นี้ อ่ะไป30ดูฮะเสียงนะเสียงนะทุกคน งั้นไม่ถึงง่ายฮะโอ้นี่ไง โอ้ยโลไม่ลงให้ช่องกลางนะป้าผ่าสิ ไม่ได้อ่ะ นี่ต่อขวานมาไหม ขวานไม่มาหุ่นมาเต็มเลย โอ้ free spin ไม่ได้ฮะ เริ่มมาแล้วฮะ เฮ้ย รอดไหม ต้องรอดฮะต้องทองว่าต้องรอดฮะเหลือ30ยังได้ฮะ free spin หน่อย เหลือ100กว่าทุกคนอ่ะไปต่อที่30เนี่ยฮะ ลุ้นระทึกดีนะ ได้คือได้ฮะหมดคือหมดครับที่30นะ โอ้ยเมื่อกี้150ยังกล้าไปเลยนะ เอ้ย สิงโตราชา มันเข้ากันไม่ได้นะฮะจะมาทำไมนะ นี่ นี่ <coughs> และอีก2เบ็ด ไม่ลงฮะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ปักตะไคร้ให้ก็ได้นะ <laughs> นะ เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ปักตะไคร้เลยนะ ก็กราบสวัสดีครับผม